ไทยโหดจัดอัดอินเดีย สองต่อศูนย์ ประเดิมฟีฟ่าเดย์สุดเดือด สนามธรรมศาสตร์สเตเดียมลุกเป็นไฟ เมื่อค่ำวันที่ สี่ มิถุนายนที่ผ่านมา ช้างศึกทีมชาติไทย โชว์ฟอร์มดุไล่ต้อนทีมภารตะอินเดีย ไปแบบสุดมัน สองต่อศูนย์ ในศึกฟุตบอลอุ่นเครื่องฟีฟ่าเดย์ เกมเริ่มมาแค่ แปด นาทีเท่านั้น เบนจามิน เดวิส ซัดสุดสวยจากนอกกรอบ ส่งบอลพุ่งเสียบตะข่ายอย่างเฉียบขาด ให้แฟนบอลไทยได้เฮก่อน หนึ่งต่อศูนย์ ครึ่งหลัง นาทีที่ ห้าสิบเก้า ประเมศ อาจวิไล โชว์ของลากตัดเข้ากลาง ก่อนตะบันเต็มข้อ บอลพุ่งเช็ดสามเหลี่ยมเข้าไป อย่างสะใจไทยทั้งสนาม ปิดกล่อง สองต่อศูนย์ ฟอร์มของทัพช้างศึกวันนี้ต้องบอกว่าโคตรคม โคตรแน่น ทั้งรุกทั้งรับ เล่นกันได้อย่างเข้าขา สร้างความมั่นใจก่อนบุกเยือนเติร์กเมนิสถาน ในศึกคัดเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด วันที่ สิบ มิถุนายนนี้ ใครพลาดนัดนี้บอกเลยเสียดายของจริง ไทยมาแล้ว ใครจะต้านไหว?